ใน โปรแกรม Windows นะครับ ก็จะประกอบไปด้วย 3 ส่วนคือ desktop taskbar แล้วก็ปุ่ม Start Button ส่วนแรกนะครับ desktop Desktop คือส่วนที่เป็น พื้นหลัง สีฟ้าๆ จะวางโปรแกรมเอาไว้ วางโปรแกรม เอาไว้ เพื่อให้เรากดใช้ บน desktop เวลาเราจะเปิดใช้โปรแกรมบน desktop ให้เราเอาเมาส์ไปชี้ที่โปรแกรมที่เราต้องการแล้วก็ดับเบิลคลิก กึกกึก ก็จะเป็นการเปิด โปรแกรมที่อยู่บน desktop ขึ้นมา โอเค อันนี้โปรแกรม Recycle Bin นะครับ อยากจะเปิดขึ้นมาก็ดับเบิลคลิก กึกกึก ดับเบิลคลิกขึ้นมาก็จะเห็นโปรแกรมที่อยู่ใน ก็จะเป็นการเปิดโปรแกรม Recycle Bin ขึ้นมา หรืออยากจะเปิดโปรแกรมนี้ครับ Dim Screen ดับเบิลคลิกกึกกึกขึ้นมา โปรแกรม Dim Screen ก็จะ ทำงาน ส่วนที่2นะครับ ก็คือ taskbar taskbar คือแถบงานที่อยู่ด้านล่าง ก็จะประกอบไปด้วย โปรแกรมที่เรา pin เอาไว้ หรือโปรแกรมที่กำลังเปิดค้างอยู่ แล้วก็ มุมล่างขวามือก็จะเป็นโปรแกรมที่ทำงานแบบฝังตัว โปรแกรมมุมล่างขวามือจะมีเวลาวันที่ มีลำโพง volume มีแลน มี โปรแกรม ถ้าเรากดสามเหลี่ยม ชี้ขึ้น อันนี้ก็ จะเห็นโปรแกรมทั้งหมด ที่อยู่ตรงมุมล่างขวามือตรงนี้นะครับ เป็น notification area taskbar นะ มุมล่าง ขวามือ จะเป็น notification area เป็นจุด notification ส่วนที่3นะครับก็คือ ปุ่ม start button ในปุ่ม Start จะเป็นรูปกลมๆ พอกดลงไปจึ๊ง ก็จะมีโปรแกรม แล้วก็มี คำสั่ง เปิดนู่นเปิดนี่ออกมา ถ้าเราเอาเมาส์ไปชี้ที่คำว่า all program ข้างล่าง ตรงนี้ฮะ all program มีลูกศร สามเหลี่ยมชี้ไปทางขวา เอาเมาส์ไปชี้ไว้ รอสักครู่ ตัว start menu ก็จะเปิดโปรแกรมที่อยู่ใน เครื่องของเราทั้งหมดออกมาให้ดู ว่ามีโปรแกรมอะไรอยู่บ้าง ก็สามารถจะเปิดโปรแกรมจาก start menu ออกมาได้ โอเค ส่วนด้านนี้นะครับก็จะเป็น ไฟล์ของผู้ใช้ไฟล์ของแอดมิน อันนี้ Document เอกสารที่อยู่ในเครื่อง Picture รูปภาพที่อยู่ในเครื่อง Music เพลงที่อยู่ในเครื่อง คอมพิวเตอร์ เปิดดูสื่อต่างๆ เปิดดู Hard Disk Drive DVD CD-ROM อะไรที่ อยู่ในคอมพิวเตอร์ Control Panel เป็นการปรับแต่งโปรแกรม Windows Device and Printer อุปกรณ์ที่ต่อเข้ากับ printer เข้ากับคอมพิวเตอร์ รวมถึง printer โอเค เมื่อเรากดโปรแกรมกดปุ่ม Start ตรงนี้จะเป็นโปรแกรมที่ใช้บ่อยๆ ก็จะปรากฏขึ้นมานะฮะ ส่วนโปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมที่เรา pin เอาไว้ โปรแกรมที่ใช้บ่อยๆ มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตามที่เราใช้อันไหนมาก save อันไหนบ่อย มันก็จะเปลี่ยนเอาโปรแกรมอันนั้นขึ้นมาอยู่ตรงนี้ทำให้เรากดใช้โปรแกรมง่ายขึ้นนะ ไม่ต้องไปกดที่ All Program ส่วนตัวนี้เราจะ pin เอาไว้ทำให้โปรแกรม ตรงนี้ อยู่กับที่ตลอด จะไม่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเหมือนกับด้านล่าง ด้านล่างมันจะคั่นด้วยเส้น เห็นเส้นสีเทาๆนะ เส้นเทาๆด้านบนเส้นเทานี้คือโปรแกรมที่เรา pin ครับก็ ใน Windows ก็มีหลักๆ 3 ส่วนนะครับ Desktop Taskbar Notification อยู่ตรงนี้ แล้วก็ปุ่ม Start